ภัยรายวันโดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน สัจธรรมในนรกของพรรคประชาธิปัตย์ มีหนูต้องมีรู หนูลงรูเพื่อไทยไปแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาขุดรู นี่คือเส้นทางอำนาจของนักการเมืองในหลายช่องทางเลือก เมื่อมีโอกาสต้องเดินไปตามเกม เป้าหมายสูงสุด มุ่งหน้าสู่เส้นทางที่ต้องเลือกเดิน ไปยังฝ่ายรัฐบาล ไม่ใช่ฝ่ายค้าน อดอยากปากแห้ง อุดมการณ์คือวาทกรรมจอมปลอม อ้าปาก อ้าปากอ้างประชาชน เคยชินกับการเสี่ยมสอนกับประชาชนที่ล้าหลังตามความคิดไม่ทันความคิดใหม่ๆ ยุคก่อนตัวแทนหนุ่มสาวรุ่นนั้น เสนอตัวกับชาวบ้านเข้าสู่การเมืองด้วยอุดมการณ์เพื่อนำพี่น้องให้หลุดพ้นจากอำนาจเถื่อนทางราชการให้ได้รับความเป็นธรรม ตัวแทนประชาชนที่ถูกเลือกเข้ามาล้วนเป็นคนในพื้นที่ ลูกหลานชาวบ้านล้วนๆ แค่ไม่กี่ช่วงอายุของคนรุ่นสาวเหล่านั้น พวกพ่อค้าในเมืองรวยวันรวยคืนได้รับคำสืบทอดกันมาโกงไว้ก่อนเตี่ยสอนไว้ ลูกหลานพวกเขาจบการศึกษาจากเมืองพร้อมดีกรีมีความรู้ ลงแข่งขันการเมืองกับพวกลูกหลานชาวบ้าน ใช้วิชามารที่เตี่ยสอนไว้เป็นใบเบิกทางเข้าเสียบแทน การเมืองไม่มีมิตรแท้ ไม่มีศัตรูที่ถาวร ไม่มีสัจจะในหมู่โจร น้ำขึ้นให้รีบตัก รักแท้คือรักเทียม รักเทียมคือรักแท้ ทำชั่วได้ดี ทำดีได้ชั่ว สืบทอดกันมาในยุคนี้ เงินนำทางไปสู่อำนาจ ลูกหลานชาวบ้านที่เป็นอดีตตัวแทนชาวบ้านเลือกมา ถูกจูงให้เดินตามหลังลูกพ่อค้าโกงตาช่าง ในที่สุด วันนี้ก็ไม่ใช่วันนั้น การใช้อำนาจ และเงินปูทางไปลงรูกับเพื่อนๆที่ร่วมลงทุน เลี้ยงทั้งงูเห่าและกล้วยเป็นอาหาร เบ่งบานกันไปทั่วประเทศ การเมืองในยุคนี้ล้วนเป็นเครือข่ายสายนายทุน ใช้ความร่ำรวยจากคำที่เตี่ยสอน จูงพลังคนรุ่นใหม่ไม่เจียมตัว เดินตามไปด้วยกันมันคืออะไร ชวนหลีกภัย ลูกแม่ทวน ชาวบ้านเมืองตัง โตวันโตคืนบนถนนสายการเมือง จนมีมาได้ ในสายการเมืองมุมบวก ในอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อดีตนายกรัฐมนตรี อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร อดีตรัฐมนตรี มีอาวุธเป็นมีดโกนอาบน้ำผึ้ง มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นแบบอย่างให้กับนักการเมืองในหลายบริบท แต่วันนี้ไม่อาจจะนำความดีมาผลักดันคนรุ่นใหม่ในพรรคให้พ้นรูผลประโยชน์ที่ลูกพรรคของท่านต้องการ เขาต้องการสัจธรรมที่ในนรกเรียกว่าโกงไว้ก่อนเตี่ยสอนไว้ รุ่งเรืองข้ามหัวท่านไปมาได้ผลกว่า ทำให้นักการเมืองส่วนหนึ่งในพรรคประชาธิปัตย์ต้องเลือกเดินเส้นทางใหม่ที่หรูหรากว่า เดินไปกับมืออำนาจอื่นที่มีความคิดใหม่ คนรุ่นใหม่สายพันธุ์ใหม่ คิดเป็นทำได้ รวยเร็วกว่าอยู่กับแนวคิดแบบคนรุ่นเก่า ย่ำอยู่กับที่ไม่มีทางรวย เหมือนเพื่อนนักการเมืองพรรคอื่นใช่ไหมครับ พี่ชวนหลีกภัยที่เคารพ สืบจากข่าวรายงาน